เป็นวันที่18พฤศจิกายน2568เป็นการสสดมนต์รอบที่79ครับคุณภาพไปเจ้ายนายให้น้อเกียรติประมานข่าวดามเชิงเวดสัยาสุภาพบรในบทรการรมาจารยพุทธบูชาธรรมบูชาธางมบูชาในจารย์บูชาเนครูบาอาจารย์ทั้งหลายวิชิตนะครับบูชาคือทั้งมันมีสติเยอด้วยกด้มีสมาธิจิตใจในกรลังพอจะได้บทสวดอย่ตั้งนั้นได้เจอบทที่หนบท การพันตะมัตะนอสตประจาวตมตมนางสาววินระสาวสกุลธนามามีเมื่อที่สองผู้น g ประจวน้สมัยสมจริญยชีพิพนธ์กิสิทินำผู้นำสมันันผู้เชยวมืต้นทางเมื่อที่สามสมัยเจ้าเมืเจวตาตะวันตาเสุายเจวตตันตกมังมจิราชสุนทม่อที่เก้าเจริญปิชาเมื่อที่เจ็ดวันมีิเมืทีเก้าปีที่ผามานสมสะน जी सीमा नामक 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 काटा खोला तो समान पर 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 काटा खोला तो समान

माल दंगल लोकार्थ वो सीधू और प्रतिदिन दे दंगू जा और वह तो समान विशाल रोना माने तो जाते हैं कि चलाना होता है और ये वसंत जो जिका वसंत ने मोड़ कर दा मनोवनातु जमो जा मनोवज्ञान समाप्त हो जाए मनोचिंतित ते कुमार तैयार सुग्रास मनोगारिकार इस पद मनोपरमात्मा जिस पर वह तो समान मनोगारिका स บทที่สิบสวดมาสมัยสุตมีสุตใกสมัยปกวาสเกสุกปวม่าหมาตาทุกิมาะดสอเวอาลันเตหตุทันใดกะลาเทวตายีมนาเสนปะจันตกันงสยด้มีุังเ็นตสุกะสุกะเวเะตห บริษัทเิวัปเาวาเทวาอันตปริโตปนุสังสุอาตพตตาเทวาพระตังเมตตโตสังสเอมันกมัตมตชื่ทีเียกับกามาิิมามุะนั้สิเที่วาสมนตาอิมางตรมะตะกิตายาบุรัสมติอาะ้ลาเทวตาพระอตสันติข้นังอภิสิทิตมมวิการสุสละกตินะเห็นลทกัรตีปจิติต่พาเทวะโตตยีตะกาัิวจิลัง เชตว่าโอจะปโอจะเปเราเมัสูมันิทาสุสุนตตัคู่พะาทตนสสุิกะตัง้ารีเกิวังตังระอาิตยพาภูมิมุสเซยังเทวาอิติอัตะโคะกะิโกวัเตยยุานาปิโกเวสสกันลาสุสุสัญญปันหติอันตัคพะยาปิโกเวชนาจิปีเออลันติันโตสมาตุเมิพันลเบวิวัสนิปตาเสุยะ้ปิมังอติวิโกเวสันิปิินาตัพุตติสอตังนาม พี่เกษตรน้ำมันนี่กินซี่เกษตรมาแล้วนี่ตั้งสัปดาห์สามสัปดาห์หนึ่งสามวันทีพี่ก็มาจัดลูกให้มาตวงมาจากสี่โหลกระเบื้องสามีอยากกุมารเจตจารย์พี่สกลาพัฒนาเสวนาเขาจะมีผิดนู่นจัดซื้อวัดยี่ปัจจุบันเราพิจารว่าจะจัดว่าตัวอุปจิตตลาโอเคตอนนี้เราจะเจตเจอกันจากที่น้าพี่กบวยก็มากระมังสุราพุทธจตนาเยาว์ยังสามารถรักกงให้เคพี่ก้ามมือจะสปาร์ตี้อยากกุมารตัววิจิตตลาตะวันเกิดตอนนี้และเจตเจอกันจากพี่ก้าพี่กบวยเจ้ากุมารกับลูกเสวนาเพราะสุด ตัแตต่งตตตสนาวัตถสที่ตถึตตกรมอตตต จงละลายประสักเพืุ่มนาที่ปฏิมาลชาสิจงประปิดตั้งว่โอทันาวันพลายที่มั่นชนันชนนวันโตสิงค์พระธาพิจรมุขการั่งเจ้าแมนางประจันต์เจ้างลลายประสักปฏิบูรนาที่ปฏิมาลชาสิจงประปิตั้งว่โอทันาวันพลายที่มั่นชนันชนนวันโตสิงค์พระธาพิจรมุขการสั่งเจ้าแม่นางประจันต์เจ้าจงละลายประตูสักปฏิบูรณ์กันนาที่ปฏิมาละชาสิจงประจับปิดตั้งว่าโอทัศนาวันพระลายที่มั อากูมันจะที่เกิดจิมพ์ไปดูต่างๆเยอะๆหลายนะคนลับๆตระกูลคนจิมพ์มาทำหน้าฟิกกูมั้งทำไมจิมพ์ว่านางาคน่ากล้าลับๆตระกูลเจ้าที่ตระกูลอาภิย่าอาภิย่าลับๆลับตระกูลเจ้าว่านางาลับๆลับตระกูลเจ้านางเจ้าคณะเสียงดีรังเสียงจ้าพ่อคู่จักรพุทธเจ้าพระมารดาสิรินามาลับๆยันต์นามาเชิญพุทธมนุษย์พุทธตรงปูเป้ยันตานาการจากการพุทธังชีวิตจ้าชีวิตเสียงนั้นสมุทรจิตดาวันเจเจสิทธิ์ชิมตัวเจ้าการกระทำมาพิจารณาสกัดปฏิบัติและมุจจิจิ

ที่มันโตที่มันตนะมันโตวัตนองมตมาพมุกหกสัสิิุมานามมานมาสุิตาโูมิภพเริจาอวที่วจุวติตปาญาการนะเาวัตวติวนี้ก็จสังเกตตวที่มันโตที่มันตนะันโตสถัตนอมัตมาพมุกใกิดสัสกิุฒิธรรมสมานนามาสมานนามาคุิากมิมันตาิจารณาที้าที่วัจุวัติัวปัญญาการนัจะ้ัตถวัตัวนี้ก็จะสังเกตตัวที่มันโตที่มันโตะ Ki li ade si maya maru tegan lantite a, so si madi wale foli a, bime tatin ka sa piyoto ni noti mato ti mato, anan mato asas noume sa mapi ka woy, anan sa chokotin manan.

เราพิจารณาพี่กับมิตรประจำวันที่ดังกล่าวท่านผู้ชมและธรรมะที่อาถรรพ์และผู้ชมกุลีในยุคปฏิทินและปีศตวรรษที่ปัจจุบันการศึกษาเกี่ยวข้องกับการมีโครงสร้างชั่วคราวแต่ว่าตัวที่จะเป็นศูนย์และมันเชื่อใจต่อไปว่าพี่น้องคุ้มานาโต้ไม่ต้องสร้างทางวิศวกรรมและเจริญรุ่งเรืองเพื่อให้ได้รับการดูแลตัวเองทำงานการดูแลบริการคุ้มานาโต้ไม่ต้องสร้างทางวิศวกรรมและเจริญรุ่งเรืองเพื่อให้ได้รับการดูแล

yang putra itu begitu ceting samaan kan samaan di pada dia pidela pidela supaya itu kalau apa kata tadi jangan kan ada yang ingin yang mau nanti vitamin pinang tinas itu dia sudah sudah macam apa macam itu dia tadi kan waktu tadi kan vitamin dia gitu setiap itu kinang bulan nama macam apa kita จำมีตีนิโกจำมีิปาจำติโกจางดิิตาสสีในนีิเป็นการห้องตรวจบที่สิบสามบทสวดธรรมบทสวดร้สีว่าตาที่สี่ว่าจำสัมมิติโกนั่นตี่จำจำเทเรโกนัวาการรู้สโนอีสีท่าปันจันในบทที่สิบสี่บทสวดเกณฑสัปดาหสวดพระมิตรเจ้าพระครวตีสัปดาหสัตวนานาระวจนะโตเมียเสืว่าพลังยาอาลีอามะสัมปทานาตะการศีนั้นภาริวามาตติเกียวกัเรื่องยามาสมหาควบคุเรมาตัเมียเชื่อิ่าอสีธรสลาธมะ สัจตรรมทีมธรรมะที่มธรรมาตันต์นิ่อาศัยกายวัตถิปินต้องเขียมาหมดียานาตายาสายตรรมธรรมะนาปัจจานิสธรมาธรรมตาชินายาชวัตติตุมีอาชีวะยี่ยงการกระทบุชิสิห้าปสุตนปัญายศุวะนิยชาชีพปะมายู่ทีนุ้นวสันติปัญญาไม่นัเปรีโกม่นับกัลบุตไม่นับกัลโทมุชันนิวังท่นอาจาย์นบุญยานีกันสาธิโกกันกัตติว่าจะจาริตะปุจจารคอนเสิร์ตที่นี่ครับพงศ์ญาติทำมีธรรมะจารีสามารถสุมาหะที่ทำมีสิ่งต ปิาสปีสังกัลาน่คะพอาตปนุกเคมังโคติยาหาบาติอันนี้ป็นตุกเมังโคตจยาบดที่จะบกบสอไปัชารรนักรที่ต่างจะตกาเมทาหัตปากาว่านำงานติวตานได้การตี่ติจ้นีนักเดียวก็มการมตวัทว่าสากามิติังกความสังพันโตจะจะดสัมปายัตัวตปุเคมโคติยาติอันนการทุกขักค้านิเอตังมะอาลาดตามงานกามงสัตทุก Si kebun sawah pasti ที่ต ais, ังใมาีกาตัวอิตยดมยี่ยผู้จารเียบงครติอย่างนี้แต่เส็นวท่านจรกาักรแตเรีว่ก็มีตาจเพื่อนทประกาศเช้ไดยรัทแบ์บิดาจักเียนภาษาเชทำมชนะจิตตองนรเป็นทมานลกามแงรทนระ

จลาต่บุคลาเทศเลยสัมบูรทุกครบนีกังกะทามาเทสิุกเมัมังจลาบุคลาสมบูตาตุองมีสมรเยนน่งจมีบุตรทำีปวิติเตมที่ยีบเอ็ดมโซสปิตันนะคะตาแต่ทนทำยังบริานะคะแต่ย้นามติ้ยนกาจิตานี้ก็แต่นี้การทำมีก็ต้องมาไม่มีจุดไม่มีประมาณทุกผู้มีสมุนิครับประโยชน์ให้ระบานี้ที่จะจะจะพนี้ลงมาตัวสัปหมากเ ยปยกคนนวตามยมาตามประานสน่เป็นผู้นำ้มีคนมาจแลอนระาาไม่ต้งที่กระาลาสพอาชีวที่อที่ข้าพเจ้าเลยในเงินมเลยงิสุดท้ายที่เป็นการสถาปนาสมเดิจมีเจ้ประมาจนวนใการเลกเนเือกิจากดนกะยีัเเวลาสถาปน์ปีเพราะว่าทวีมีข้งหน้าและข้างหนึ่งและข้งเสีจำเป็นนอผแะห่ยาตเี่ยัจงมีสวนสั้มาได้สมุนอย่างแล้วอนโมทันตุเตสยังเฉยิดประากัตรย์นี้ เทวาเตสามีเวทยงเขาที่ทํลายที่แกับศาสนานมยาที่นาบุญญานางอนุโมทังเห็นนาโค้าเห็นเคืออุโมบตทั้งหลายที่ข้าบรรจานได้แล้วสพพสตาสถาหอนตัวอัเวลาสุวชโนก็สะต้องปวนกัญญาวิเวินอยู่กับธรรมะตะใคราปแบบหน้าตูดเตสาสาสัจจิตัางสบาะแรงตรงทางกระสินเจรพบรรมีของตานั้นจบสำเร็จเล นกาเสัานเป็นคยรได้สการบูชาพระจ้าผนดิกาแสดนพสูตรพะปริและพระคาถาอย่านี้เขาจะมีสมเกิดข้นเองครัพระเจ้าพระทจาทุกปสงความทั้งพเจ้าจะได้รับการเล่กระทเขาเทียบเทวดาทั้งหลายวรจะโน้มนาในการแสดงนี้เมื่อนุโมทนาจทุกปันทั้งุทวงนครับเาเห็นั้งารอุตารตามเขจะเทียบทมว่าคบอร เมื่อนมทาแล้วผางคว้เกท่านประชานแล้วถมงคลขเก่งปริตัวนี้มีจะาสามนโมกตนที่เห็นที่หาตลอดจน่งงห้รางเขึ้นทั้งที่จะสร้างเนี่ั้งที่ผ่านมาแล้วที่จะสร้างเนียพุทธลจะเกี่ยวไม่ว่าันพระปฏิริยคมงคลในพระคำต่างๆก็จงสละสิทธิการเ